กลับมาอีกครั้งนะคะกับเวทีแห่งตำนานของการประกวดร้องเพลงนะคะที่สร้างนักร้องคุณภาพมามากมายนะคะทั้งพี่เบิร์ดธงชัยแมคอินไตย์คุณแอนนันทนาบุญหลงคุณปนัดดาเรืองวุฒินะคะหรือแม้กระทั่งสาวน้อยมหัศจรรย์อมิตาทาทายังนะคะล่าสุดครั้งที่ ยี่สิบสามเนี่ยได้เริ่มขึ้นแล้วแล้วก็ครั้งนี้เนี่ยเขาแบ่งเป็นสองทีมทีมหนึ่งเน้นหน้าตาแต่อีกทีมหนึ่งเน้นเสียงร้องขอต้อนรับสิบผู้เข้ารอบจากเวที เค พี เอ็น Award ครั้งที่ ยี่สิบสามค่ะ
สวัสดี
อรุณสวัสดิ์ครับอรุณสวัสดิ์ครับ
ฝั่งน้ำเงินกับฝั่งแดงครับผม
ไหนฝั่งน้ำเงินอยู่ฝั่งนี้
นี่
ส่วนเราคือฝั่งแดง
อันนี้คือฝั่งน้ำเงินนี่ขวดน้ำเงินน้ำเงินนี่ใช่ไหมใช่ไหมอันนี้คือหน้าตา
โอเค
เอาอย่างนี้ให้แต่ละท่านแนะนำตัวกันดีกว่านะเริ่มที่ฝั่งน้ำเงินก่อนดีกว่าครับเชิญครับ
ครับผมสวัสดีครับอาร์ม เค พี เอ็น หก นะครับหนุ่มขี้เล่นทะเลนปากกล้าครับ
แจ็คเป็นไร
ต้องโชว์เสียงร้องด้วยป่ะต้องโชว์เสียงร้องไหม
เพศเพศเพศ
เพศชายครับ
เพศชายคิงหรือควีนหรือ both of them
โอ้โหเจ๊เดี๋ยวถามลึกไปมั้ยเนี่ย
จะให้ทุกคนเป็นเกย์ตลอด
ไม่ก็ผมฉันเห็นผมไง
ต้องโชว์ไหมโชว์โชว์ความสามารถหน่อยโชว์ความสามารถหน่อย
โชว์เสียงร้องสักนิดนึง
หรืออะไรก็
ความสามารถเป็นอะไรเอ่ย
ได้ครับอ่าวันนี้ร้องร้องเพลงครับ
ร้องเพลงความสามารถร้องเพลงสิใช้ความสามารถอะไรอ่ะเชิญ
จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอโอบกอดเธอด้วยรักรักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจเราจะลอยกัน
อ๋ออย่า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 อ่ะต่อต่อ
เพลินเพลินครับ
แบ่งปันให้หน่อยอ่ะคนต่อไป
อะไรเอ่ย
สวัสดีค่ะพลอย เค พี เอ็น เจ็ด ค่ะจิ๋วแจ๋วแบ๊วเกินร้อยค่ะ
นี่ไงจิ๋วแจ๋วแบ๊วเกินร้อย
ใครคิดสโลแกนให้ครับ
ใครคิดให้หนูลูก
ก็มีพี่ๆทางทีมงานช่วยกันคิดค่ะ
ความสามารถล่ะคะ
วันนี้จะมาเต้นค่ะ
เอาเลยเอาเลยสักหน่อยสักหน่อย
มีเพลงไหม
มีเพลงไหม
อ่ะขอ music หน่อย โอ้โหแจ็คแจ็คแจ็ค
ดีดีดี
ชอบไหมแจ็คเออแจ็ค
อ๋อนางเต้นเก่ง
นางเต้นเก่งครับผม
โอ้โห
จิ๋วแต่แจ๋วนี่แหละ
จิ๋วแต่แจ๋วจริงๆไปเรียนเต้นมากี่ปีแล้ว
เรียนเต้นตั้งแต่แปดขวบ
อ๋อนาง
แปดขวบ
ก็เลยมีทักษะนะคนต่อไปครับ
ยืนกับนั่งคล้ายๆกันเลยนะหนูนะ
แจ็ค
ค่ะ
ครับโด่ง เค พี เอ็น แปด ครับ
โด่ง เค พี เอ็น แปด
คุณชายลูกอีสานครับด้วยครับเด้อ
อันนี้ลูกชายเอสุภาชัยหรือเปล่าเนี่ย
อ๋ออ่าก็เป็นพี่ที่เคารพครับ
นี่ไงฉันนึกแล้ว
เป็นเด็กสุภาชัยเหรออ๋อพี่เอส่งเข้า เค พี เอ็น ด้วย
ความสามารถ
ก็แนะก็แนะนำให้เข้ามาครับ
ความสามารถล่ะคะ
เอาเป็นร้องแล้วก็เต้นนิดหน่อยนะ
โอเคได้เลยเชิญเลยค่ะ
หน้าโมยัง
เลวไหลจริงๆเลย เลวไหลทุกทีเลย เลวไหลจริงๆเลย เลวไหลทุกทีเลย
น้องเป็นอะไรกันอ่ะอ่ะอ่ะยิ้มเป็นอะไร
แล้วเมื่อกี้นี่ไม่ได้ตั้งใจ เพราะว่าเด็กเอกเขาหน้าโมมาหมดทุกคนไงก็เลยแค่ถามขำๆว่าโมมาหรือยัง
โมดิฟายมายังลุกหน้า
ธรรมชาติธรรมชาติธรรมชาติ
ธรรมชาติธรรมชาติเหมือนแก
คนต่อไปเลย
ธรรมชาติหนึ่งแล้ว
สวัสดีค่ะ ลูกเกดเคเป็นเก้าค่ะ สาวเซ็กซี่สายเลือดศิลปินไม่ทิ้งความฝันค่ะ
สายเลือดศิลปินเป็นสายเลือดของ
เป็นลูกของอิทธิพลังกูลค่ะ
อ๋อเป็นลูกของคุณอิทธิพลังกูล
ยังไง
อันนี้เป็นลูกคุณอิทธิพลัง
เพลงดังเยอะมากนะ
เก็บตะวันเคยส่องฟ้า
เก็บเอามา
ไว้
ในใจ
ไหนลองโชว์ร้องเพลงคุณพ่อให้ฟัง
อ่ะ
เอาพ่อเพลงพ่อเหรอคะ
ดีกว่าดีกว่าดีกว่า
ธรรมดาเวลาฟ้าครึ้มเมฆมน พายุฝนอยู่บนฟากฟ้า คงมีนานตะวันสาดแสงแรงกล้า ส่องให้ฟ้างดงาม
โอ้โห
ต่อไปเชิญครับ
ครับผมผมขวัญ เค พี เอ็น สิบครับผม
ครับ
ค่ะความสามารถล่ะคะ
ก็เดี๋ยวจะมาร้องแล้วก็เต้นนิดหน่อยครับ
โอเคเชิญเลยค่ะ
ไม่ใช่เลี้ยวไหลอ่ะอ่ะงั้นไม่ใช่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
พอแล้วพอแล้วเปลี่ยนเพลงแล้ว
ครับก็ แต่สุดท้ายฉันเองนั่นแหละที่ทำไม่ได้พูดยังไม่คิดให้เธอไปจากชีวิตกลับมาได้หรือเปล่ากลับมาได้หรือเปล่าได้เรียนรู้ถึงความเงียบเหงามาขาดเธอวันนี้ oh baby baby
โอ้ยเสียงดีหมดเลยอ่ะ
อันนี้เป็นเด็กพี่เอกป่ะลูก
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับมาเองครับมาเอง
คนเดียวใช่ไหมลูกอันนี้คนเดียว
อยากดังไหม
ครับผม
เป็นเด็กเจ๊มด เซ็นสัญญาเลยเอามาฝั่งสีแดงบ้างบอสขอแนะนำหนึ่งคนครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงเขาบอกว่าฝั่งนี้คือฝั่งหน้าตาดี
หน้าตาดีเสียงยังดี
หน้าตาอะไรไม่เข้าใจ
ไม่ไงก็ดูจากคนนี้ไง เป็นคนที่ร้องเพลงเพราะแล้วก็หน้าตาน่ารักครับคนนี้นี่เคยประกวดไทยแลนด์
ไทยแลนด์ก็ไทยแลนด์มาก่อนแล้วเคยเจอ
อ่ะอ่ะแนะนำตัวเลยดีกว่า
ครับใช่ครับผมดูแล้วอบอุ่น
ตอนนั้น
ไม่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 
นางเลิศนะนางร้องเพลงเลิศเลิศอ่ะ
เมื่อกี้ก่อนเข้ารายการแจ็คบอกวู้ดดี้บอกว่าถ้าเลิกกับบิวเมื่อไหร่เนี่ยยังไง
นี่เลยคนนี้ต่อเลย ล้อเล่นล้อเล่น
อาจจะชื่ออะไรแนะนำตัวเอง
ชื่ออะไรครับผม
ค่ะชื่อลูกปลาค่ะ เค พี เอ็น สามค่ะ
หนักเท่าไหร่เนี่ย
หนักร้อยยี่สิบค่ะ
โอ้ลดมั่งลดมั่ง
โอ้โห
จ้าไปแล้วหนูเอ้ยอ่ะร้องเพลงโชว์สักอันนึงครับผม โชว์เลย
ก็เป็น musical นะคะ
อ่า
เออนางชอบร้อง musical
Time to say goodbye Paesi che non li ho Fino tui passato con te.
โอ้ โอ้ my god
สุดยอดสุดยอดอ่าท่านต่อไปเลยค่ะ
สวัสดีครับ บี เค บี เอ็น สี่ ครับ หนุ่มน้อยเท้าไฟใจสู้ครับ
นี่ไงหนุ่มน้อยเท้าไฟใจสู้
เอ่อผมเป็นจุดเด่นคือเป็นทีมสีแดงกลายพันธุ์ครับผม
อะไรกลายพันธุ์ลูก
เอ่ออันนี้ต้องติดตามวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยาครับผมว่าทำไมถึงเป็นสีแดงกลายพันธุ์
เอาวันนี้จะมาโชว์อะไรบ้างครับ
เป็นโชว์ทั้งร้องแล้วก็เต้นด้วย
เชิญเลยครับเชิญเลยครับเอาล่ะขอเพลงหน่อยครับ
ร้องร้องสด
สดนะครับสดได้เลยได้เลย
มันมันมันไม่รู้ใจก็แต่แค่อยากสักนิด แล้วเธอว่าไงแล้วเธอว่าไงนะเธอไม่ลองสักนิดมันมันมันไม่ไม่รู้ใจก็แต่แค่อยากสักนิดถ้ามารบกวนถ้ามารบกวนก็ลองมา face to face ฉันที
โอเค
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหท่านี้ยากนะ
ขอบคุณครับ
อ่ะต่อไปต่อไป
สวัสดีค่ะ ลูกตาล เค พี เอ็น ห้า ค่ะ ใช้เสียงตามฝันฝ่าฟันเพื่อครอบครัวค่ะ
ทำไมฝ่าฟันเพื่อครอบครัวด้วย
ค่ะก็เป็นลูกคนเดียวค่ะเราต้อง
ต้องสู้
รับภาระ
ไหนลองลองโชว์ความสามารถสิลูก
ขอเป็นเพลงลูกกรุงละกันนะคะ
ลูกกรุงลูกกรุงลูกกรุง
ชั่วดินฟ้ารักเธอเสมอใจที่ฉันรำพันทุกวันฝันไปถึงเธอ
เสียงหวานมาก
อย่างนี้เขาเรียกว่าเสียงหวานนะ
หวานนะหวานมากหวานแบบมีพลังอ่ะ
สวัสดีค่ะน้ำหวานค่ะ เค พี เอ็น หนึ่งค่ะ
อ๋อนางชื่อน้ำหวานนางชื่อน้ำหวาน
สามารถครับความ
สามารถ
ก็ลองเพลงลูกทุ่งละกันค่ะ
ลูกทุ่ง
ค่ะลูกทุ่ง
ใช่เลยค่ะ
เมื่อสุริยนต์ยามสนธยาหมู่นกกาก็บินมาสู่รังให้มาคิดถึงท้องทุ่งนาเสียจังป่านชะนีคงคอยหวังเมื่อไรจะกลับบ้านนา
สุดยอดสุดยอด
ครับสวัสดีครับฟุก เค พี เอ็น สองครับ This is the moment when all I done, all the dreaming, screaming and screaming become one. This is the day, see sparkle and shine, when all I live for becomes mine.
โอ้ยสุดยอด
พลังเยอะเหลือเกิน
เหลือเกิน
โอ้ยตายแล้วอย่างนี้การแข่งขันคือคณะกรรมการคงยากอ่ะ
กรรมการปีนี้มีใครกันบ้าง
ได้ข่าวว่าโหดๆทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ
ครับก็มีจะมีพี่ทาทายังครับผมแล้วก็ดีเจเจ๊แหม่มครับแล้วก็กอฟพิชยะแล้วก็พี่ชมพูครับ
ค่ะ อืมโอเคโอเค
ทั้งนั้นเลย
เอาอย่างนี้
ไหวเหรอทาทา
ทาทาเดี๋ยวกลับมาจากอเมริกาไหวแล้วพร้อมแล้วนางพร้อมแล้วเริ่มแข่งขันวันแรกกันเมื่อไหร่จะน้องจ๋า
แข่งขันแข่งขันวันแรกวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้ครับ
ยี่สิบแปด กันยายนนี้
ครับ
โอเค
ทาง Modern Nine ที วี ครับ
ติดตามทาง Modern Nine นี่แหละครับ
แต่ชอบดูนะเวลาวันแรกที่เขามาออกกับวันที่ใกล้ๆจะจบอ่ะคนเรามันจะเปลี่ยนไปจริงๆจำภาพวันนี้เขาไว้นะ
แล้วมันทายกันไหมว่าใครได้
ผมรู้แล้วว่าใครได้
อ๋อ
เขางานนี้เขาล็อกไว้อยู่แล้ว
ใครล็อก
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
ไม่มี
เดี๋ยวเวลาอยู่กับคุณกรณ์นะ เขาเวลาเขาดูศิลปินเขาดูตั้งแต่อะไรรู้ไหม
อะไร
เล็บมือเลยนะ
จริงหรือเปล่าจริงคุณกรณ์ละเอียดขนาดนั้นเลยเหรอ
คุณกรณ์ดูเล็บมือแล้วเหรอ
มือเลย
เล็บมือ
มือหรือหรือเล็บมือ
เล็บมือเลย
ต้องขอบคุณนะผู้เข้ารอบจากเวที เค พี เอ็น
สิบคนที่มาในวันนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวตอนช่วงท้ายรายการเนี่ยเขาจะมีโชว์พิเศษด้วยนะครับฝั่งสีน้ำเงินแล้วก็สีแดงครับผม
เดี๋ยวโชว์เลยหรือว่าโชว์ท้ายรายการ
โชว์เลย
อ๋อโชว์เลยเดี๋ยวให้เตรียมตัวเลยดีกว่านะให้ทั้งสองฝั่งไปเตรียมตัวเป็นตัวแทน
ครับผม
ของทีมสีแดงกับทีมสี
น้ำเงิน
ทีมสีน้ำเงินนะครับอ่ะถ้าพร้อมแล้วมาดวลกันหน่อยดีกว่า
Battle Battle
Battle มัน The Voice ไม่ใช่ เค พี เอ็น ดวลดวลดวลกันหน่อยดีกว่าไปขวามือนี่สีน้ำเงินซ้ายมือนี่สีแดง
ขอบฟ้าแสนไกลมองไปสุดสายตา
เรียกหาให้เดินไปจนสุดหัวใจ
จะยากจะเย็นสักเท่าไรฉันนั้นจะก้าวเดินออกไปเส้นชัยอยู่ที่ปลายจุดหมาย
จะคว้าความฝันรางวัลของหัวใจ
จะยากเพียงใดให้มันรู้กันไปสักครั้งแข่งขันกันไปที่ขอบฟ้าแข่งขันกันไปด้วยศรัทธาให้รู้ไว้ว่าที่นี้
ฝันนั้นนั้นจะเป็นจริง
ตื่นมาคุย